ี่น้อยอ่ามานิกาพี่น้อยนกกาในครอบครัวทางด้านบ่าวก้าวกับพี่น้อยนกกาเป็นไข่ปิดนาวพี่น้อยเป็นไข่เบิดเฮือนพี่น้อยจะคิดว่ายังไดทางลูกชายทางลูกสาวทางแม่เออช่วงนี้กัไข่ระบาดขึ้นมาพี่น้อย ช่วงเปลี่ยนอากาศก็ได้เนาะฟ้าผมดอยสิเบิดก็ยังบ่เบิดพี่น้อยอไข่เบิดอ่าอ่า3แม่ลูกบาดนี้พี่น้อยเหลือแต่ทางบ่ครับผู้เดียวพี่น้องเนาะก็บ่ได้เป็นไข่พี่น้อย เป็นไข่แต่เริ่มเป็นแต่แต่มื่อ้านนี่พี่น้อยแต่ก้อนก้อนแต่ก้อนอากาลูกสาวเป็นไข่ก้อนพี่น,อน,าานาา้อยนะวันนี้ก็มาเมื่อวานนี่ก็เป็นเริ่มมาเป็นทั้งลูกชายและก็แม่พี่น้อยสลูนก็ไข่พี่น้อยเนาะเป็นไข่จักที่เป็นไข่อย่างไรพี่น้อยอยังบุญเจ้าว่าเป็นไข่อีกยังบัดไปหาหมอพี่น้อยมีแต่ซื้อ,อยามากิน อซื้ออยากแก้ไขมาพี่น้อยทางทางด้านบอกเขาครับพี่น้อยเนาะก็ซื้ยยากแก้ไขมาให้เพิ่นกินแล้วก็มีน้ำสมเพิ่นกินน้ำแน่พี่น้อยอยากแก้ไขก็คือ,อยาสาระอะไรพี่น้อยสาระก็เป็นไข้อีกพี่น้อยบ่มีแหง้งเป็นอันใสพี่น้องเนาะ nó có cái úc úc chạy chắc xét trên đại đi phi nơi ơi ngân mì thông mình, tẻ hèn, mì tẻ hẹn mì tẻ nẹ ăn bên xay phi chắc chỉ vào chỗ này đi là phí กินแล้วบ่ายาจันทร์ซาเลนยาพี่นายกินแล้วกินแล้วพี่น้อ <c oughs> ยทั้งไข่ทั้งไงแล้วแต่ว่านัดเที่วาายวนะไข่แห้งพี่น้อยแต่ว่าน้องนัดเที่วาายวนะไข่แห้งที่สุดพี่นนะ้อยเนาะกับทางทางพ่าก็บผมมีเงินมีทองไปสิไปพา,าลูกพาเมียไปหาหม,มอพี่น้อย ก็มีแต่ซื้อยามากิกนพอทุเลาพี่น้อยเน,ะนาะแจ็คเช็ดจังได้ดีพี่น้อยไข่เบิดทางสามอ่ะพี่น้อยเนาะ ่อนอื่นก็กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องกันเบิดกันสคูคนพี่น้องเนาะว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยังขอยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวข่าวสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะในสําหรับนี้ก็มาพบเอาเพาะกับบ่าวาวพี่น้องตอนในแรงพี่น้อยกทางบ่าวาวสิยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเนาะกทางารนแล้วก็ทางน้องอัิวพี่น้องเป็นไ่แงพี่น้องเอ้ย บ่ฮ the ู้ว่าสาเหตุเพิ่นเป็นไข้อีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ได้ทางซะลุ้นก็แต่ว่าไข้ก็บ่แฮงพี่น้องแต่ว่าอากาศอ่าอาการที่ว่าเจ็บหัวตอนนี้ก็พี่น้องแต่น้องทนีไข้แงพี่น้องคับน้องิแต่ทางก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาดอกมนีก็พี่น้องเพราะว่าอ่าดยความอื่แตนตอดอ่าแตนตอดนั้น หูดังพี่น้องเอยเนาะแตนจอดจมูกกันแล้วเลยบอก่าออกกล้องอายพี่น้องเอยขึ้นไปซีนอันนี้พี่น้องขึ้นไปซีนง่าไม้ไผ่นี่แหละแต่ว่าห่างแตนดวงเึิงพี่น้อยเพราะว่ามันใบมันกวดเกอนพี่น้อยเรากวดเกอนกวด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 อยู่ ลักกินแล้วปะยาลูกกินแล้วอทางซาลูนกับข้าวหนามบ้านนี้พี่น้อยกินพ่กข้าวลลกบ่อยากบ่แล้วหัไมากินพ่กข้าวล้กล่ะข้าวต้มมะพอต้มข้าวกินลูกเด้ออข้าวเพิ่งจะกินข้าวต้มนะพี่น้อยต้มข้าวเพิ่งกินเพราะว่าเพิ่งข้าวซ่บ มีเงินแห้งมีค่ําแห้งมีตามันเป็นไส้พี่น้องเอางเก็อ่าเจ็บคออยู่คอแหบอยู่พี่น้อง กลากินกินแล้วว่าย่าลูกละมากินแล้วบ่คุณมื้ชนี่ไข่ระบาดพี่น้อยไข่ระบาดร้ายพี่น้อยแต่เพิ่นไก่เพิ่นไก่คนเคียนกับไข่ร้ายพี่น้อยช่วงนี้นะช่วงเปลี่ยนอากาศแล้วก็ยุงร้ายพี่น้อย ทางเ่าก็จะให้ลูกมานอนอยู่ในเตียงนี่พี่น้องเดียวกำคำจะนอนเดียวสิเอาลูกพาลูกเข้าไปนอนอยู่ในมุ้งหละอยู่ในกระต๊อบเพื่อละพี่น้อยว่าในทางเพื่อนเท่านี้ก็ยังประธานแล้วประธานทั่วพี่น้อยขึ้นไปนอนก็ได้เพราะว่าอ่าเป็นการคลังพี่น้อยเพื่อนทางทางบ้านเราเข้าเนี่เพื่อนถือพี่น้อยก็เพื่อละใส่บานใส่อ่าประตูประตูอะไรเรียบร้อยอ่าใส่อันนั้นพี่น้อยติดอ่ากระโหลทางเ่าก็จะได้ขึ้นพี่น้อยเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ขึ้นอยู่พี่น้อยกะกะขึ้นว่าสิขึ้นในภายในเดือน12พุ่นแหละพี่น้อยพอดีทางในวันเกิดของลูกอเช้าพี่น้อยในวันเกิดของน้องทิพย์นี่แหละพี่น้อยก่อไฟนี่กะอันนั้นพี่น้อย ใบปัดไปไปัดมาอยู่ในลังค่าพี่น้อยก็ขึ้นไปตัดนี่แหละบังเอิญห้างแตนอยู่ท,งทังทึงพี่น้อยบบเห็นพอมันมืดเนะาะเาก็ขึ้นไปกับห้างแตนวุ่นเสร็่พี่น้อยมันก็ได้ มันโยงกัดบุลลมียุงบุจักฮะขำเลยโอ้ยขำแหงเลยพี่น้อยพาลูกเขาไปน,นอนอยู่ทางพลั่นในกระต๊อบก่อนบัานนี้พาาี่น้อยตืย่นทางซาลินเพิ่นกลับมาจากห้องน้ำพี่น้อยเลยเป็นจะได้แน่จันทร์ซาลินอาการ เลยทางสะดุดนิเแต่นคนแห่งจอยแห่งพร้อมซ้ำพี่น้อยไข่กับลายลายคู่ลายคนได้พี่น้อยช่วงนี้ไข่ระบาดช่วงนี้นะ,ะทางเฮือนแม่่าหรังนันพงกะเป็นไข่คือกันพี่น้อย ข้าคำแล้วบานนี้พี่น้อยท่านว่าก้าวจะไปเห็ดอยู่ให้กินก่อนบานนี้พี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ได้อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ล้ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อพ่อกันในระหว่างคลิปหนักก็ต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะกสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจทางว่าก้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้อยแต่ว่าทางว่าก้าวฝากประกานได้ต้องกราบขอโทษแล้วกอภายในทำพีน้องก็เประกันสุขุมสุขคนเปิดกระสุนหมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ กระจงขอขอบุญละครขอบพระคุณทั้งเอซีไลายท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมในช่องของบาาวกเราให้รบบับชมแต่ต้นจน,จนจบบ๊ว่ขอหมดโฆษณาพ่อแม่พี่น้องน้กงขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นชุกชุกชกายชุกใจขอให้ร่ำล่ำรวยรวยกันเพื่อกันสุข,ขุมสุขคนสมองสมบอพรพ่อแม่พี่น้องนะอ่ะสาเล่นจหรับคลิปนี้กับเซเรราไปเลยขอกล่าวคำ่าสสบายดีเดย